สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแมป Twilight Daycare นะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นเป็นคนเลี้ยงเด็กได้นะครับ หรือว่าจะเล่นเป็นเด็กทารกก็ได้ ซึ่งคุณยายเนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงเด็กนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายจะได้เรื่องไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นเด็กทารกนะครับ จึง นี่เป็นเด็กทารกแล้ว ดูมีผมตั้งแต่เกิดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีแบบว่า status นะครับ ว่าเราหิวนมเท่าไหร่นะครับ ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมไหม แต่ตอนนี้ยิ้มอยู่นะครับ อ๋อแกนี่ แกนี่ทำอะไรเนี่ย อุ้มฉันไปไหน
อาเจิบอาเจิบอาเจิบคือตอนนี้เนี่ยดีใจมากๆเลย ทางเนลี่เนี่ยเขามาแจกขนมกันอีกแล้วนะครับ เป็นแครกเกอร์มันฝรั่งแท้เลยนะ เพียงเพื่อนๆเนี่ยแค่ตอบคำถามภาพนี้เลย จึงว่าอันนี้เนี่ยเป็นรสชาติอะไรของเนลี่นะครับ ใครรู้คำตอบแล้วเนี่ยก็กดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะ หรือว่าจะไปคลิกใต้คลิปนี้เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ทางทีมงานนะครับก็จะสุ่มผู้โชคดี 20 รางวัลนะครับ แจกขนมเนลี่ไปฟรีๆหมดเขตร่วมสนุกนะครับ 25 กรกฎาคมนะครับ เวลาเที่ยงคืน อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่อยากจะกินขนมเนลี่แครกเกอร์มันฝรั่งแบบเราเนี่ยก็มีขายแล้วนะที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย โอเค ไปดูเกม Roblox กันต่อเลยดีกว่าปะ
เดี๋ยว ยังไม่ถึงเวลานอน เพิ่งมาเล่นเอง โอ้อะไร นี่จุกนมนะครับ เอาไปไหนอีกแล้ว แกนี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ฉันจะไปเล่นข้างนอก พาไปเล่นข้างนอกหน่อยอะไรเนี่ย ให้มันเลือกสีอะไร ฉันไม่อยากเล่นข้างในอะเบื่อแล้วอะแกนี่ และอีกอย่างนะ ฉันยังไม่หิวนมเลย ฉันอยากจะเล่นบ้านบอลเนี่ย ปล่อยฉันลงก่อนสิ นี่ <laughs> เดี๋ยวไม่ปล่อย แกนี่ อะไรเนี่ยดิ ลงเลยเนี่ย ปล่อยเลย ไปละ จะเล่นบ้านบอล อย่าสิ แกนี่ โอ้พามาจมน้ำอีก นี่ฉันยังว่ายน้ำไม่เป็นเลย ฉันเป็นทารกอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็จมเหรอดู แกนี่ คุณยายมหาปลัยจริงๆนะครับ ทุกคนดูสิ อะไรเนี่ย โอ้ดูสิ คนนี้เขาดูแลดีมากเลย ไม่เหมือนแกนนี่เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่แกนนี่มืดแล้วอ่ะ อ๋อฉันอยากไปนอนแล้วแกรนนี่ พาฉันไปนอนเดี๋ยวนี้เลย และอ่านนิทานให้ฟังด้วยแกรนนี่ แกนนี่ไม่สนนะครับ หัวเราะอย่างเดียวนะครับ อ๋อไปเล่นบ้านบอลดีกว่า นี่หัวใจนะครับ มีความสุข ชอบเล่นบ้านบอล อันนี้หยิบลูกบอลได้จึ๊บ นี่ครับ หยิบได้อย่างเดียวนะครับ ขึ้นมาอ๋อลื่น หยิบแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ว้าว จึ๊บ เด้งได้นะครับ เด้งบ้านบอล นี่จึง โอ้กระโดดเด้ง จึงไง <laughs> ไม่มีใครดูแลเลยนะครับ ตอนนี้ แกรนนี่ตอนนี้หิวนมแล้วอ่ะอยากกินนมจังพาไปกินนมหน่อยป้อนหน่อยงับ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 เขายังชั่ว แกนี่มัน นมหมดอายุนี่นา โอ้โห อะไรเนี่ยอยากเปลี่ยนคนเลี้ยงจริงๆเลย และนี่ฉันอยากเล่นของเล่นเนี่ยดูสิมีสาวๆเล่นกันเต็มเลย ขอเล่นด้วยคนนะ นี่เราชื่อต่อตอปิโดอ่ะเธอชื่ออะไรหรอ ขอเล่นด้วยคนนี่ฉันเล่นดนตรีเป็นนะจะเอาแกดิอุ้ม <laughs> อุ้มทำไม อะไรเนี่ย จะไปเล่นของเล่นโอ้ยไม่ได้มาเล่นหมาโยกเยกแกนี่เอาเราจะพานั่งทำไมเนี่ย โอ้แต่ละอย่าง เดี๋ยวขอลงก่อนได้ไหมอ่ะจับเด็กมานั่งนะครับคืออะไรเนี่ย แกนี่ฉันยังไม่อยากมีเพื่อนตอนนี้แล้วมาสอนทับอะไรฉันล่ะร้องไห้ก่อนนะครับแงแง อ่ะ ไปดีกว่า ไปเล่นของเราอ้าวจับฉันไปทำไมเนี่ยทำอะไรเนี่ยฉันร้องไห้แล้วเนี่ยพาฉันไปกินข้าวเดี๋ยวนี้เลยหิวข้าวแล้ว ไม่กินนมแล้วนะ นี่อ่ะเอาร้องไห้ออกก่อนจึ๊บ นี่พากินข้าวเดี๋ยวนี้เลย นั่งตรงไหนก็ได้แกนี่ฉันนั่งได้หมดแหละดูสิ น้ำลายไหลแล้วอ๋อโอเคกำลังจะบอกน้ำลายไหล <laughs> งำงำอร่อยมากๆเลย แต่หน้าบูดไปหน่อยนะแกนี่ให้อาหารช้ามาก ยังไม่สะใจเลยพาไปเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อยสิฉี่แตกแล้วเนี่ยแกนี่เร็วไปอีกห้องหนึ่ง <laughs> นี่ใครต้องเป็นคนสั่งกันแน่เนี่ย นี่เปลี่ยนผ้าอ้อมเร็วนี่แหละห้องนี้ไปไหน ห้องเมื่อกี้ แกนี่ เนี่ยห้องนี้ <laughs> เปลี่ยนผ้าอ้อมไม่ใช่เข้าส้วมแกนี่ ฉันไม่ได้ฉี่แตกแค่เปลี่ยนผ้าอ้อมเฉยๆเรียบร้อยดิแกนี่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้แล้ว แกนี่ทำไมทำท่าเหม็นขนาดนี้เนี่ยฉันแค่แบบว่า ฉี่แตกอ่ะไม่ได้ปวดอึซะหน่อย ตอนเนี้ยฉันหิวมากแล้วก็อยากอาบน้ำมากๆเลยนะเดี๋ยวนะตรงนี้มันอาบได้เหรอ <laughs> โอ้จมอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวนะเอ้ยเล่นน้ำได้นี่สเปรดนะครับชึบชึบชึบ หลบหน่อยเจ้าเป็ดเหลืองชึบเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำก่อนร้องไห้ไปด้วยได้ไหมแกนี่อะไรเนี่ย แล้วไม่พาไปอาบน้ำ นี่เป็นปืนแบบว่าของเล่นนะครับจึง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  อันเนี้ยปุ๊บเราก็หยิบอันนี้มา อ๋อขุดทรายได้นะครับอันนี้ ไหนได้มะตรงนี้ ก่อปราสาททราย ได้มะ งาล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 าแกนี่ตอนนี้หิวแล้วอ่ะ แกนี่ไม่นะช่วยฉันด้วยไม่แกนี่โนใครก็ได้ช่วยด้วย เธอปล่อยลงเดี๋ยวนี้โน แกนี่ตามฉันมาแล้ว นี่ เดี๋ยวขอลงก่อนได้ไหมกดลงก่อนนะครับนี่ฉันไม่อยากไปกับเธอฉันจะไปกับคุณยายเอ้า คุณยายไปเร็วหนีเร็ว คุณยายหนีโด อะไรเนี่ย นี่คือการเลี้ยงเด็กหรืออะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันนะโอเคนี่มันห้องเรียนนี่ไม่ใช่เวลามาเรียนออนไลน์ตอนนี้นะ <laughs> ไม่อยากกินนมตอนนี้ ดูสิ ร้องไห้ก่อนแง่ คุณยายมาอุ้มอะไรสองคนเนี่ยฮะ นี่พาไปอาบน้ำหน่อย <laughs> ดู นี่ตัวฉันเปื้อนหมดแล้วคุณยายไม่งั้นจะกินผมคุณยายแล้วนะ นี่พาอาบน้ำเลยนั่นแหละอ่าง ลงเลยเดี๋ยวนะเราจะอุ้มอะไรสองคนเนี่ยคุณยาย ไปนะเอาคนนี้ลงก่อน นั่นแหละแล้วพาฉันอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยเรียบร้อยได้อาบน้ำแล้วขอบคุณมากนะคุณยายดูเหมือนว่าจะมีคนอยากให้คุณยายอุ้มเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมดูคนข้างๆสิ <laughs> โอ้โหแต่ละคนครูบอดี พาไปกินนมหน่อยตอนนี้น้ำลายยืดแล้วเนี่ยนั่นแหละพาไปกินนมนะไม่ใช่ถุงเท้า <laughs> กินหัวแบบครูบอดีก่อนเราจะป้อนยังไงเนี่ย ครูบอดีทำอะไรเนี่ยหิวนม ป้อนหน่อยนั่นแหละ เยี่ยมยอดแงบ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  คุณครูพาเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้เลยปวดท้องไม่ไหวแล้วเข้าส้วมเร็วนี่แหละเข้าส้วม ว้ายคอยยังชั่วหน่อยว้าย เกือบลาดแน่ไม่ไหวจริงๆเลยนี่จะมาดมอะไรกันเนี่ย <laughs> คนกำลังอึอยู่อ้อ นี่ ไปนะครูบอดีแกดดี้ช่วยด้วย แกดดี้ โนอาบน้ำ <laughs> พามาอาบน้ำเฉยเลย คุณยายจะพามาเพกาวเหรอเนี่ยสนามเด็กเล่นว้าวขอเล่นอันนี้ได้ไหมเจิบเล่นรถเยืดโยกเยกเอ่ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโนนคุณยายอยากกินตับอ่ะเดี๋ยว คุณยาย <laughs> คุณยายเดี๋ยวนะวันนี้มีเรียนอะไรอ่ะคุณยายฮะ อยากเรียนศิลปะจังเลยหรือเรียนอะไรก็ได้ อ๋อนี่ห้องสมุดนี่อ่านหนังสือให้หน่อยคุณยาย ว้าวนี่มันนิทานนี่นา <laughs> คุณยายเล่านิทานเหรอเนี่ย <laughs> no พาไปห้องนู้นหน่อยสิคลาสรูม อันนี้เรียนได้ไหมอยากเรียนคณิตศาสตร์จังเลยคุณยาย สอนหน่อยสิ สอนผมหน่อยครับ อ๋อเดี๋ยวนะมันเรียนไม่ได้ตอนนี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าให้ไปแคมปิ้งนะทุกคนโอเคคุณยายพาไปแคมปิ้งหน่อยสิ คุณยายนี่ไงแคมปิ้งโอ้มีคนนอนอยู่ด้วย ขอนั่งหน่อยเจิบ อ๋อกินมัชเมลโล่นะครับนี่คุณยายป้อนให้ ว้าว งับงับงับมัชเมลโล่อร่อยจริงๆเลย คุณครูอยากวาดรูปจังเลยอ่ะพาไปวาดรูปหน่อยเซ นี่ไง เย้ได้วาดรูปแล้ว ว้าว เดี๋ยว <laughs> มาทำอะไรกันเนี่ย โอ้แต่ละคน เป็นไงวาดรูปสวยไหมล่ะฮ่าฮ่าแล้วคุณยายไปไหนแล้วเนี่ยแกรนนี่ฉันง่วงแล้วอ่ะพาไปที่เตียงหน่อยสิ จบนั่นไงเนอร์เซอรี่เข้าไปเลย อะละ แล้วก็นอนจบพา sleep หน่อย ฉันเหนื่อยมากๆเลย นั่นแหละเรียบร้อยนะครับแกรนนี่พานอนแล้วอ่านนิทานให้ฟังด้วยแกรนนี่เอาหนูน้อยหมวกแดงนะไม่ต้องตบมือ <laughs> เย่ตื่นแล้ว โอเคทุกคนก็แมปนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะถ้าเกิดใครอยากจะมาเลี้ยงเด็กเนี่ยหรือว่าจะเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็เล่นแมปนี้ได้นะสำหรับวันนี้ต่อตอร์ปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบายแกนนี่มาเลี้ยงเด็กกันต่อเลย <laughs> แกนนี่บอกไม่อยากเลี้ยงแล้วนะ พาไปไหนอีกเด็กแกนนี่
กินขนมเนลี่นะครับในระหว่างเล่นเกมเอา อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะกับเนลี่นะครับแครกเกอร์มันฝรั่งแท้นะครับมันดีไม่มีเซ็ง